ทรขอไฟเขียว เรือฟริเกตคู่ คุณผู้ชมครับผบทรคนปัจจุบัน ลั่นกลางวง ขอรัฐบาลอนุทิน ไฟเขียวทันที ไม่ใช่แค่หนึ่ง แต่ขอจัดเรือฟริเกตอัปเกรดเป็น 2 ลำ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน ความคืบหน้าล่าสุดของการจัดหาเรือฟริเกตสมรรถนะสูง พลเรือเอกไพโรจน์เฟื่องจันทร์เปิดเผยด้วยตัวเองครับว่า ตอนนี้กำลังเร่งร่าง TOR แต่หัวใจสำคัญที่กองทัพเรือขอ คือการขยับงบ ซื้อจากแค่หนึ่งลำเป็น 2 ลำ นี่คือการวางรากฐานระยะยาว เพื่อความมั่นคงทางทะเลของเรา แต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือ นโยบายชดเชย หรือ Offset Policy ผบทรย้ำชัด เรือสองลำนี้ต้องมีการต่อเรือในประเทศ ต้องมีการถ่ายทอดเทคโนโลยี และต้องมีผลประโยชน์กลับสู่ประชาชนให้มากที่สุด นี่คือการสร้างอุตสาหกรรมในประเทศครับ ส่วนข่าวลือที่ว่าสนใจเรือจากตุรกีนั้น ท่านปัดทันควัน โดยเผยว่าตอนนี้ที่สนใจมี 3 บริษัท ซึ่งเข้าไปเดินดูในงาน Defense and Security ที่ผ่านมา คือบริษัทจากเกาหลีใต้ ทั้งโอเชียน ฮันได และ SK และเพื่อความโปร่งใส ท่านตั้งผบกองเรือยุทธการ มาเป็นประธานดูแลเรื่องเรือฟริเกตนี้ด้วยตัวเองเลยครับ สรุปคือทรขอสองลำ เน้นสร้างในไทย เพื่อผลประโยชน์คนไทย คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดติดตามช่อง 28HB News ไว้เลยนะครับ ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ